ผมว่านะโอ้ยร้อง ตั้ง500 วีนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะมันกว่าจะร้องได้เนี่ยโอ้ยยากยากยากบอกได้เลยว่ายากอีหลี อัน น่าให้คณะกรรมการใครที่ร้องไม่อันนี้ก็ตัดออกไปเลยนะเหมือนที่ผมบอก เพราะว่า เนี่ยกว่าจะร้อง500 วีจะไม่อันนี้กันก่อนเหรอ จะไม่หายไปเลยเหรอ เราก็ต้องเอาตามความเป็นจริง
หนูจะบอกให้ว่า หนูร้องต้องเป่งต้องร้องไม่รู้จะร้องยังไงแหละ <laughs> ไม่รู้ว่า พวกพี่พวกน้องๆหนูๆหรือว่า พี่ๆทุกคนจะคิดยังไง
นะครับผมก็ อยากให้ เข้าใจนะว่า กว่าจะถึง500วีเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะบอกได้เลยว่าโอ้ย ลองจนไม่รู้จะลองไง ไงก็ คือ อยากให้แบบว่า รู้ว่าติดตามดูอยู่ก็ขอขอบคุณมากๆเลย นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม นะครับ FC ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับจากใจจริง ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะก็ อย่าลืมกด เข้าไปฟังด้วยนะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแล้วก็น้อง บางคนก็บอกว่าคือน้องก็ตายเลยเด้อบางคนก็บอกว่าคือ ก็จะว่าจังไดนะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะมึงเด้อเข้าไปเบิ่งหลายๆฟังหลายๆคนเด้อขอขอบคุณมากๆนะครับผม